จุกระสวัสดีแมวบางปอนกลุ่มเฮระบาด สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนาปรังนะครับ ก็เอามาให้พี่น้องชมนะครับ บรรยากาศนาปรังตั้งแต่ ตัวนี้ใช้เครื่องหว่าน นาตัวนี้นะครับแปลงนี้ ใช้เครื่องหว่าน หว่านข้าวนะครับ นาผงนะครับ ก็หว่านได้เดือน เดือนกว่าๆแล้วนะครับ นี่ มันจะมีบางบ้างหนาบ้างนะครับ ตรงไหนหนาก็หนานะครับ เพราะว่าเรายังไม่มี ไม่มีทักษะในการ หว่านนะครับ ยังไม่ไม่เก่งสักเท่าไหร่ มันก็จะมีแบบนี้นะครับ นี่บางๆนะครับ นี่ ตรงนั้นก็จะหนามากเลยนะครับ ก็แปลงนี้ ผมเป็นคนหว่านนะครับ นี่ไม่เสมอนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูนะครับหว่านไว้ตั้งแต่วันที่ วันวันที่สิบสี่มกรานะครับ หว่านนาผงนะครับ ก็ตัวนี้ก็แปลงนี้ก็อาจารย์เอ็ม หมอผีนะครับ เป็นคนหว่านแต่ตัวนี้เสมอดีนะครับ สวยนะครับ แปลงนี้ หว่านได้สวยนะครับ ก็เพิ่ง หว่านปุ๋ยไปรอบนึงแล้วนะครับ แปลงนี้ เดี๋ยวจะมาวิ่งน้ำด้วยนะวันนี้นะครับ มองทำไม นะลูก นี่นะครับแปลงนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ ของผมหว่าน มันจะไม่ค่อยเสมอกันนะครับ ก็อันนี้ แปลงนี้ก็นายสอนะครับ คนละแปลงนะครับ ลองดูคนละแปลงนะครับ ลองฝีมือดูนะครับ นี่ ดูฝีมือนายสอนะครับ ไม่ต่างอะไรกับของผมนะครับ เหมือนกัน ตัวนั้นเหมือนกันเลยนายสอไม่สวยนะ มาสวยอยู่แปลงเดียวนะครับ นี่ ฝั่งนี้ ของอาจารย์เอ็มหมอผีหว่านได้สวยนะครับ หว่านวันเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งฝั่งฝั่งลาดยางนู้นก็งอกสวยนะครับ ฝั่งลาดยาง แล้วก็จะมีฝั่งโน่นด้วยนะครับ ตัวนั้นก็งอกดี อาจารย์เอ็มกับ เพนกวินนะครับ หว่านฝั่งฝาก เลยยูคาไปนะครับ ตรงนั้นประมาณสาม สามไร่กว่านะครับ ก็งอกสวยนะครับ เริ่มเริ่มมี เริ่มเริ่มจับจุดได้แล้วแล้วนะครับ ว่าเราจะต้อง เปิด เปิดเยอะไหมครับ ข้าวแบบนี้นะครับ เปิดสักครึ่งหรือว่าไอเนี่ยนะครับ เพราะว่า พันธุ์ข้าวมันไม่ได้ ไม่ได้คัดนะครับ เพราะว่ามันจะมี ข้าวเม็ดลีบด้วยครับ เม็ดเต็ม เป็นตัวนี้เป็นข้าว พันธุ์ชัยนาทนะครับ ข้าวแข็งนะครับ เดี๋ยวจะมาวิดน้ำด้วยนะครับวันนี้ ก็จำเครื่องตัวนี้ได้ไหมครับ เคยทำคลิปประกอบไปแล้วนะครับเครื่องตัวนี้เป็น ยันมาเจ้าพลังนะครับใส่ฝาข้างเจ้าโลกนะครับตัวนี้ ฝาข้าง เจ้าโลกยันมาร้อยห้านะครับตัวนี้ แล้วก็ฝาสูบก็เป็นของ เจ้าพลังนะครับตัวนี้ทำคลิปไว้ น่าจะเป็นปีแล้วนะครับตัวนี้มัน ไว้สูบน้ำอย่างเดียวนะครับตัวนี้ ตั้งแต่ สมาน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับนี่ สูบน้ำวิดน้ำทิ้งไว้นะครับ ไม่เคยเอากลับบ้านเลยนะครับ ใช้ดีนะครับนี่ ปั๊มน้ำมันเครื่องเอาไว้ข้างล่างนี่ครับ นี่นะครับ เพื่อจะเป็นแนวทาง ที่พี่น้องใช้ ยันมาเจ้าพลังนะครับรุ่น เก่าๆนะครับยันมาเจ้าพลังที่ ปั๊มน้ำมันเครื่องมันอยู่ตรงกับปลาย ข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เรามาดัดแปลงใส่ฝาข้างเจ้าโลกนะครับนี่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เคยทดสอบการใช้งานจริงมาแล้วนะครับก็ทำมาหลายตัวหลายเครื่องแล้วนะครับ ใช้งานดีเลยนะครับหมดปัญหา เรื่อง แรงดันน้ำมันเครื่องต่ำหรือน้ำมันเครื่องไม่ทำงานนะครับตัวนี้ จบเลยนะครับ ก็เราฟิตหรือเรา ก็พวกเจ้าพลังนี่ก็ไว้เหมือนเดิมนะนอกนั้นปกติหมดนะครับ ก็มาแก้อยู่อยู่แต่ส่วน ส่วนฝาข้างนี่นะครับข้อเหวี่ยงก็ข้อเหวี่ยงเดิมแล้วก็มาตัดนะครับ ก็น่าจะเห็นตามคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ถ้าเราใช้งานหนักๆนี่ที่เคยใช้ที่ลองทดสอบดูนะครับใช้งาน ก็เช็คทุกทุกระบบนะครับ ก็มันจะมีข้อเสียก็คือ ลูกปืน ข้อเหวี่ยงฝั่งตัวหนอนนี่มันจะแตกนะครับ ก็เคยใช้งานแบบลองใช้ดูก็ได้อยู่ประมาณสักสี่ปีนะครับ ก็มันจะมีแตกลูกปืนตัวนี้ก็แกะมาเปลี่ยน ก็หายนะครับ ก็ถ้าพี่น้องมีตังหน่อยก็ ไปคว้านใส่ ข้อเหวี่ยงยันมา รุ่นพวกเจ้าโลกนะครับเพราะว่าลูกปืนตัวหนอนฝั่งข้อเหวี่ยงตรง ตรงนี้มันจะ ใหญ่นะครับมันจะไม่แตกบ่อยเหมือนเจ้าพลังนะครับ แล้วก็ฝั่ง ฝั่งโมเล่ลูกปืนฝั่งนี้นะครับ มันก็ลูกปืนเม็ดเดิมใหญ่นะครับฝั่งนี้ ก็มาใช้เป็นลูกปืน ของพวก อี ที เก้าสิบห้า หรือ อี ที สิบเอ็ด นะครับ ตัวที่มันมีเม็ดเยอะนะครับ ก็มันจะมีสาเหตุที่มันจะทำให้เสียไวนะเจ้าพลังนะครับพวกนี้ลูกปืน ข้อเหวี่ยงหมายถึงของเดิมมันนะครับ แต่เราก็สามารถดัดแปลง ใส่เป็นของรุ่นเจ้าโลกได้เหมือนกันนะครับ แต่ต้องดู ตอนไปคว้านอ่างนี่ก็ต้องดูโรงกลึงด้วยนะครับถ้า โรงกลึงจับศูนย์ไม่ดีก็ ไม่ได้นะครับต้องจับศูนย์พวกลึง รูไอ้นี่บ่าลูกปืนนะครับนี่ เพื่อเป็นแนวทางนะครับแต่ ผมทำเครื่องตัวนี้เป็นที่ว่าเนี่ยลูกปืนเดิมนะครับตัวนี้ เดิมหมดนะครับยกเว้นฝาข้างนี่ไปดัดแปลงเอานะครับ ก็ใช้งานดีนะครับถือว่าพอใช้นะครับสำหรับ พี่น้องที่ใช้ ยันมาเจ้าพลังนะครับ ที่ปัญหาพื้นๆเลยนะครับปัญหาโดยตรงเลยนะครับ ข้อเหวี่ยง หรือชาบละลายนะครับนี่ปัญหาของปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ทำงานนะครับ มันจะเป็นทุกเครื่องเลยนะครับเจ้าพลัง ถึงเราจะไปตีปลอกไปไอ้นี่ใหม่ ของเจ้าพลัง มันก็ไปแตกลูกปืนข้อเหวี่ยง ตัวที่ฝาข้างเดิมนะครับที่มันมีปลายอยู่ข้างบนนี่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ถึงเราจะไปทำระบบน้ำมันเครื่องไว้ขึ้นดี แต่สุดท้ายเราใช้งานไปหนักๆลูกปืนก็แตกก็ไปทำให้น้ำมันเครื่องไม่ปั๊มอีกเหมือนเดิมนะครับ ก็ใส่เป็นของเจ้าโลก จะดีกว่านะ ก็เจ็บแต่จบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะ ไปเอาท่อลง วิทน้ำก่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำก็เร่งเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นดีเลยนะครับ โอ้ยลืมดูน้ำมันนะครับ ได้อยู่ประมาณสัก สามชั่วโมงน่าจะได้นะน้ำมันครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ท่อแปดนิ้วนะครับ แปดคูณสิบแปด ประมาณนี้นะครับปีนี้นะข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าปีนี้นาปรังราคาข้าวจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะจะลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ